สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับวันนี้มากับสาวยโสพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตำซั่วหัวหอยถาดปักง่ายเองเนาะ
ค่ะ
เผ็ดๆเลยพี่น้องสวดโจโก้เลย <laughs> เบิ่งดูเบิ่งดูนะโอ้เส้นกระปุ่นงามหมดแล้วเนี่ยเนาะเว้าแล้วก็ ซิมกันเนาะกินเลยเนาะ
จ้ะ
<laughs> อืมแซ่บของแท้เลยเอาลุยผักบุ้งแล้วก็ผัก ผักกาดกรอบ
แม่นจ้ะ
อืม
แล้วก็นี่ล่ะ
โอ้ยังนั่น สตอบ่
สะตอไทย เอ๊ย สะตอหยังเกาะสะตออีสาน
สตออีสาน
สะตอไทยเพิ่นว่า
แคบหมูพี่น้องแคบหมู กินง่ายๆนะครับมื้อนี้ กินกับแคบหมู
แล้วก็มี
เนี่ยนะ
หมูยอ
หมูยอ
หมูยอ หมูยอ
ยโสบ่
บ่ หมูยอตลาดนี่แหละจ้ะ
<laughs> เอามามามานี่ใส่เลย
นี่ไว้นี่เนาะ
อืมปุ่นได้ป่ะ ต้องหาหาแนวซอยก่อน นี่
นัวแล้วแม่นบ่
อืม ตำใส่ เยี่ยงเขาเอิด มาเยี่ยงก่อน มาเยี่ยงก่อนมาแม่เนี่ยเนี่ย ฮะ
<laughs> มะกอก
บักกอก <laughs> บักกอกกันนะ
มะกอก
อืมอืม
สิได้ใส่ตัวซอยเนาะจ้ะ
อืม ใส่ตัวซอยมา
มันสิดีดใส่ตากันเนาะหยัง
อืม นัวดีเว้ย มาเด้อพี่น้อง ตำซั่วหัวหอย หัวหอยอัน เชอรี่ อืม หมูยอยังเหรอยโสอ่ะ
หมูยอ
<laughs> หวาน
เพิ่น เพิ่นว่าหมูยอแซ่บหมูยออุบลเนี่ยแม่นบ่
นัวดี หมูหมูยอบน อืม แซ่บดีเนาะ เนี่ยหัวหัวหอย บ่ได้กินจักเทื่อบ่ได้กิน
ลม คือจั่งลมมันลมฝนโอ้บ่แม่นลมหยังเกาะลมหนาวบ่
ลมหนาว อืม อืม ลมหนาวเข้ามา
อืมผักบุ้ง
อืม อืมบ่งงามๆเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นะครับ ผักบุ้งอ่อน
วานให้เบิ่งแต่อันนี้
เก็บมาใหม่เนี่ย
เก็บมันละใส่
หลังเฮือนเนี่ยหลังหลังหน้า มันกำลังขึ้น หลายเด้ นัวดี อากาศดีพี่น้อง ตำบักบักหลายพี่น้องเอ้ย ตำโคกไงเนาะ เดี๋ยวบ่เดี๋ยวบ่หอย มันลวกโดนบ่แม่นบ่
ตึงๆอยู่นึบๆ
อืมมันนุบ นึบนึบเหนียวพอดี อากาศดีแฮงพี่น้องอากาศมื้อนี้ ลมเย็นว่อยๆ นี่แหละ หน้าหนาว อืม ตอนหมูตอนข้าวปุ้นมันใช่ไหมวะ
เอาใส่อีกวะ
ก็ละ
อืม สองมะกอกมา
กินดู แซ่บตัวนี้ประกอบ
แต่เพิ่นว่าอัน เม็ดข้างในมันน่ะแซ่บ
ฮะกินได้บ่
เม็ดข้างในมันน่ะ
อืม
มันมีเม็ดเลยต้องผ่าครึ่ง
อืมว่าเป็นเราบ่เคยกินเนี่ย
ก็สิบ่มันคือแบบอันเอ่อ
บักเหลี่ยมบ่ <laughs> บักเหลี่ยม
เม็ดบักบกอันนั้นกันนะ
มึงบุก
ใช่ไหม
รู้จักบักเหลี่ยมบ่
คือบ่ บ่
<laughs> บักเหลี่ยมหน่วยมันเนี่ยนี่แหละ แต่ผ่าออกมามันเป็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 นหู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 
ใช่มันก็เป็นจะเป็นมันมันมันจะเป็นรู
อืมรู้แล้วก็เอาเอาแนว
เม็ดน้อยๆมันรี่ๆอ่ะ
เอาเอาแนวเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วดึงมาเสียบ เขาเอิ้นบักเหลี่ยม
อันนี้ลองไปเลย
บักตาเหลี่ยม จากว่าบ่บ่เคย หัวหอย
เหลี่ยมติ
ฮะ
บักเหลี่ยม
ตะเหลี่ยมบักเหลี่ยม สดเลย
ไทยโสเขามีบ่จ้ะบักเหลี่ยม
ถ้ายุคเก้าศูนย์นี่สิฮู้ บักเหลี่ยมอ่ะ เนื้อไม่คล้ายกันแหละ เนื้อแบบเนื้อวงดี ผ่ามาปุ๊บ มันจะเป็นหูเป็นหูเป็นหูพี่น้องประมาณห้าหกหู เดี๋ยวก็จิ้มเอา จิ้มกิน ไม่เคยกินเนี่ย บักเหลี่ยม คอมเมนต์ได้ไหมน้องท่านบ่
ยุ้มบ่ขึ้น
ตักเอา
สาวยโสบ่เคยได้ยินเด้บักเหลี่ยม
<laughs> บรรยากาศดีพี่น้อง อากาศพอดี ลม วีวีคือฝนจะตกเลยเนาะคือว่าลมออกเนาะ
อิหยังคืออิหยังคือหัวลม
ว่าลมออกเลย
ลมบักกุดอิหยังนั่นบ่
เออย่ามมัน ย่ามหัวลมใหม่ๆอ่ะเขาหัวลมออก
อืม
แบบว่าเกี่ยวเขาเขาก็เรียก หัวลมออก ขาดตรงนี้เนาะ
อืม
ตำซั่วหัวหอยมัน นี่คือปุ่นอยู่พี่ตัวนี้โอ้ย เดี๋ยวต้องใส่บักหลายหน่อย
อุ๊ยมันหลายอยู่เด้อจ้ะเนี่ย
อืม
แนมเป็นบ่หลายเลยคือ
เนาะ
กินเหี่ยปาก ขอโทษด้วยจ้ะพี่น้อง
อืม
มันเหี่ย
อะไรนะมันย้อย
มันเหี่ยนี่แหละ
มันเหี่ย
มันเหี่ยคักๆนี่แหละ พี่อยู่พี่
อืมอืม สดเอา โอ้ขาดบางไงนึง เดี๋ยวบดเลยเนี่ย หยบไปเลยเดี๋ยว
เผ็ดบ่
บอกแล้วมันหยบไปเลยนะ อืม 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 น่าพี่น้อง แซ่บของแท้เลย มีหมูกินน้ำมันเลย แซ่บเลย พอดีอัน ยาเรามันไม่กินน้ำมันมันเผ็ดพี่น้อง เดี๋ยวก็บอกหอยมัน มันเหนียวเลยไหมเนาะเนาะเนาะน้ำเผ็ดบ่
ลงบ่
อืมหลง <laughs> หอยมันจะเหนียวพี่น้อง
มันเหนียวจ้ะมัน ยำบ่ได้หรอก
แขวไม่ค่อยดี แซ่บเลยไหม มันอิ่ม กินเบิดเลย
อืมเรียกว่าพี่น้องพี่น้อง มันนั่นมันมึนจะหลุยลง
อืม หาอะไรไปกินน้ำได้ไหม กินอิ่ม
อีกคำหนึ่ง
ผักบุ้งนี่คักเลย เข้ากันแห้งผักบุ้ง
ปุ่มใส่แล้วนะ
อืม
ปุ่มใส่แล้วคนนั้น
บุ้งหน่อย อืม หาเป็นไงนึง จะเบิดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งกินที่หนึ่งพี่น้อง แซ่บอีหลีมันมันเผ็ดตอนนี้เดี๋ยวไปหากินน้ำก่อน <laughs> ได้ ตำซั่วหัวหอยพี่น้องหอยเชอรี่นะครับเอามามาลวกนะครับแล้วก็เอามาถ้ามาต้มมาแล้วพี่น้องเรามา มาใส่เนาะจิ้มมาใส่ ปาดหั่นๆแล้วมาใส่พี่น้องเอาก็ขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อกำลังใจกันนะครับแล้วก็ถ้าคลิปสุภาพก็ขอโทษขอไว้นำวันนี้มีสาวยโสมากินน้ำก็เลยแซ่บพี่น้อง <laughs> อากาศดีดี เดี๋ยวกินอีกทีนึงเนาะ
กินไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวกินต่ออีกเดี๋ยวเวลามันสิโดนโพด
กินต่อไปอีกทีนึง เอาคลิปนี้เอาซับเรื่องไปน้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ